สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมือนี้พบกับหมอลำนันทกรน้อยฟ้าหย่อนกับ พ่อเหรียญแอลสร้างมือนี้มาเป่าแค่ในลูกให้หลานเอาจักก่อนเป็นลำยาวนกกระจอกน้อยกันแล้วกันครับผม เอาบัน เอาหันนี้พ่อแต่เบาซ้ำนางกะสากอนนอตาเอาลันนอสัทธาวากันสันนั้นเดี๋ยวนี้อันมาเบากระนำกันบันไม่มีหมู่คนละไม่เป็นบันบอนเดินจากกาวเรื่องจากกาวเรื่องตามเรื่องโพธิสัตว์เนี่ยกะเที่ยวสงสารซองเวียนเวียนใส่เนี่ยกะในข้าวนั่นกะมีนกจอกนอนกะผัวเมียทั้งคู่อยู่สืบสร้างกลางดาวกะป่าดงหากินบงพืชกินแมลงปอจอเจจาคำมาแรงเศร้ายังมีฤาษีเท่ากะนอได้ทำไงรักษาศีลเด้อละแม่นละเขียนไทยบ่มีเว้นบางวันผมยองอยู่บ่เทเลยทางหนวดเด็กหนวดเจ้านั้นผมเจ้าบ่สร้างคนข้างเจ้ายาวลงได้สอขนกกระจอกน้อยมาขึ้นเห็ดหั่งตื่นหุงเศร้าตื่นหุงเศร้าออกเราหากินละกะผัวเมียบินคำมาคืนบ้านนี่กะผัวเมียหุ่มกระนำกันหักคออดเว้าแรงเศร้าต่อกันผัวเมียนั่นก็หักก็ยิงดวงตาไปใส่มาพามกันบ่มีเว้นกระจังว่าดันมาแล้วกะผัวเมียหักไก่ก็ไปบอนได้ก็นอนถ่ายอยู่หังผัวหาเลี้ยงตัวเดียวเกี่ยวคำล้างวันนานก็ได้มากใบมาให้แม่อีนางล้างวันได้กะตากะแตนเป็นเงียเอิ่นใส่เมียหรือแม่นพังความมาหรือแม่อีนางเอาไปปอนบุตรตาให้มันอิ่มเมียนั้นแล้วเนี่ยกะหัวยิ้มยิ้มกะจ่าเบาต่อผัวได้กะวันล้นได้กะผัวไปคือเก่า นั่นแล้วนั่นนะหานั่นเด้อกะมาเลี้ยงลูกเต่าละคือขังเก่าหลังผิดบังแล้วกะแนวได้มิดมีกุดจีกะบ่พอมาแรงบงกะบ่เห็นละกะตาบินก็กะลงอะแรงคอยคำตาบินคอยกะลงอะแรงคอยคำหัวนั้นแล้วก็หาบินล่วงลำบ่มีพอพบยังบินบ่ยังบินบ่ยังอลอยลันผู้ผาสักกุณาแนวนกอ่อนแห้งเอวลาก็ไปเห็นน่ะกะสาหังบางใหญ่สันลาพันเดอแม่นดอกมากะได้หันหืนหนอมสารพัดป้อมทั้งหมู่บัวหลวงกะบันจีจุมบานมากไม้หอมกลมลาปทุมมาแกกะในสะดอกใหญ่นาบนั้นแล้วผู้ไทยรังแก้วแววเหลี่ยมเข้มตาสักกุณนามันเห็นแล้วใจวอนสักกุณนามันเห็นแล้วใจวอนจังว่าอ่อนซ้อนน้องบ่มานำกับพี่คันแม่นมาแต่กี่บ่มีให้ว่าอยู่โดน พอแต่ว่าเท่านั้นกะจุมจีบเกสรพร้อมขี้น้ำนินดอนอยู่ของทางบ้าน ป่านนี้นงนางหน่อยสิคอยใช้อายพี่ น้องอยู่ข้างฤาษีกับปุตติโลกน้อยคอยอาย โลดบ่เห็นว่าน้อนางเอ้ย โอ้ย โอ้โอ้ย ไปบัดนี้ เอาอันนี้มาละจากเก่าเน้นลูกอ่อนกับเมียรอผัวควรในบ่มาเห็นจอยข้าบุตรตาก็บ่มีแล้วปอนมามตุ่มลูกน้อยละคอยอายุหั่งอุกอ่างเชียงกะตาส่องมองผัวตาวันแรงลุงหลับบ่มาผัวเจ้าก็เลยแจ๋วแจ๋วก็บุตรตาลูกอ่อนบ่มีแนวสิปอนนอนเดินแม่นเด้อพอจะนั้นพอเจ้านั้นละมีไม่เชยชมละกะมาถึงหังนี่บ่จะลมซ้ำเด็กน้ำเมียบ่ก็ในหังเจ็ดบาไอ้นั่นแล้วจะจะต่อเรื่องความเข้าแห่งผัวคุณคอยจ่องฟังนิทานนกกระจอกบอกให้ผัวพี่น้องก็ฟังเรื่องต่อกันให้ฟังเรื่องต่อก่อน อ้าวบัดนี้